สืบเนื่องมาจากประเด็นข่าวทางราชสำนักไทยที่น่าสนใจในวันนี้ ท่ามกลางกระแสของการวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก เกี่ยวกับการจัดงานพระราชพิธี เฉลิมพระชนมพรรษา 90 พรรษา ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เกี่ยวกับการจัดงานงบประมาณต่างๆ ที่ฟุ่มเฟือย ผนวกกับการออกมาตั้งคำถามจากเยาวชนคนรุ่นใหม่ ว่าทำไมเราต้องบอกรักแม่ของตัวเอง ในวันเกิดแม่ของคนอื่นด้วย และก็แน่นอนว่าเรื่องนี้สังคมต่างก็ได้ออกมาตั้งคำถาม และตอบโต้กันในหลากหลายประเด็น บางก็มองว่าเป็นเรื่องหมกวุ่น เรื่องของคนคิดลบ ถามเหมือนคนมีปม ทั้งๆที่เรื่องนี้เป็นเรื่องของขนบธรรมเนียมประเพณี และวัฒนธรรมที่ได้มีการสืบทอดกันมาอย่างยาวนานแล้ว และสิ่งที่น่าสนใจสำหรับงานในวันนี้ก็คือ เมื่อทางสำนักพระราชวังได้ปล่อยภาพหายากของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ทรงประกอบพระราชพิธีร่วมกับพระบรมวงศานุวงศ์กันอย่างอบอุ่น และหอมหวนไปด้วยความรักและความห่วงใยอย่างที่ไม่เคยได้เห็นมาก่อน หรือนานมากแล้ว ภาพถ่ายของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ปรากฏพระวรกายอีกครั้งต่อสาธารณชน และก็ดูเหมือนกับว่าเรื่องนี้ จะได้รับความสนใจเป็นอย่างมากจากประชาชนชาวไทยหลายฝ่าย เพราะว่านานมากแล้วที่ประชาชนชาวไทยไม่ได้พบเห็นการปฏิบัติพระราชกรณียกิจของพระองค์ท่านอีกเลย นับตั้งแต่วันแม่แห่งชาติในปีพ.ศ. 2563 ที่ผ่านมา ข่าวของพระองค์ท่านเงียบหายไปจากหน้าสื่ออย่างเห็นได้ชัด พระมารดาของคนไทยช่างแตกต่างจากพระราชโอรสอย่างสิ้นเชิง พระองค์ท่านได้รับความนิยมจากประชาชนชาวไทยเป็นจำนวนมาก ด้วยเหตุผลหลากหลายประการ อีกทั้งพระองค์ท่านก็ยังได้แสดงทัศนคติ ถึงวิกฤตการเมืองไทยว่าพระองค์ท่านนั้น ได้ยืนหยัดเพื่อประชาธิปไตยอย่างชัดเจน สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ทรงประชวรด้วยโรคหลอดเลือดในสมองในปีพ.ศ. 2555 และนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา การปรากฏพระวรกายต่อหน้าสาธารณชนก็เริ่มลดลงอย่างเห็นได้ชัด แต่ความนิยมของพระองค์ท่านก็ยังคงอยู่ และการปรากฏพระวรกายอีกครั้งของพระองค์ท่านในครั้งนี้ ก็เป็นอีกหนึ่งสัญลักษณ์และเครื่องหมายที่ยืนยันได้อย่างชัดเจน ว่าพระองค์ท่านนั้นยังคงได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่อง และสำหรับอีกหนึ่งสิ่งที่น่าสนใจ โดยนักวิจารณ์ราชวงศ์ไทยหลายฝ่าย พวกเขาต่างก็ได้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ถึงราชวงศ์ไทย กับงานพระราชพิธีในครั้งนี้เอาไว้ได้อย่างน่าสนใจอีกด้วย โดยอาจารย์สมศักดิ์เจียมธีรสกุล เขาก็ได้ออกมากล่าวว่า เมื่อไหร่จะหมดไปเสียที คนไทยไม่รู้จักตัดทิ้ง อะไรที่สิ้นเปลือง ไร้สาระ เรารับต่อๆกันมา แล้วก็ทำต่อไป ช่างน่าอนาถจริงๆ และนอกจากนี้เขาก็ยังได้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ ถึงภาพและบรรยากาศของงานในวันนี้อย่างต่อเนื่อง ซึ่งเรียกได้ว่าจับผิดในทุกจุดกันเลยทีเดียว เห็นรูปของพระราชินีคนที่แล้ว ก็ให้สะทกสะท้อนใจ ไม่รู้ว่ารู้ความบ้างหรือเปล่า แปลกดี พอในหลวงองค์ที่แล้วสิ้นพระชน ราชินีก็มา มีสภาพช่วยตัวเองไม่ได้พอดี ไม่งั้นดูจากประวัติ ชอบยุ่งเรื่องนั้นเรื่องนี้ แล้วดูท่าวชิราลงกรณ์คงจะวุ่นน่าดู นี่ก็พอดี มามีสภาพเช่นนี้เสียก่อน อีกทั้งเขาก็ยังได้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ ถึงการแต่งกลอนคำขวัญพระราชทาน ที่ทางรัฐบาลไทยได้จัดทำขึ้น โดยได้มีการอ้างอิงถึงสมเด็จพระพันปีหลวงว่า พระองค์ท่านนั้นเป็นผู้พระราชนิพนธ์บทกลอนดังกล่าวนี้ด้วยพระองค์เอง คนซ้ายจะแต่งกลอนคำขวัญด้านขวาพระราชทานได้ยังไง ได้แต่ส่ายหัวว่าเมืองไทยชอบทำอะไรแบบนี้ แล้วก็พากันกราบไหว้กัน และหลังจากที่โพสต์ดังกล่าวนี้ของอาจารย์สมศักดิ์เจียมธีรสกุลนั้นได้ถูกเผยแพร่ออกไป ประชาชนชาวไทยเป็นจำนวนมากนั้น พวกเขาต่างก็ได้รีบเข้ามาแสดงความคิดเห็นถึงเรื่องนี้กันในทันที มีแม่สองคนที่ยังไม่ได้เจอลูกสักที คุณเบนและพระองค์หญิงสิริวัณวรี คุณอีทและพระองค์เจ้าทีปังกร ทั้งสองคนคงกำลังคิดถึงลูกตัวเองมากๆ อยากเห็นคุณนุ้ยถ่ายรูปกับแม่และครอบครัวเหมือนคุณก้อย แฟนพันธุ์แท้ราชวงศ์ไทย คนไทยบางคนบางกลุ่ม ต่างก็ตกอยู่ในภาวะจำยอม ต่างก็ต้องก้มหน้าก้มตาทำตามคำสั่ง ทั้งที่ใจก็ไม่ได้อยากจะทำเลย ที่จริงตัวเขาเองก็ไม่ได้จะสนใจอะไรหรอก ว่าทั่วทั้งประเทศมีการจัดกิจกรรมอะไรแบบไหนที่ไหนบ้าง แต่ที่แน่ๆก็คือ ทุกที่มีการใช้เงินงบประมาณ และนอกจากนี้อาจารย์ประวินชัชวาลพงษ์พันธ์เขาก็ยังได้ออกมาแสดงความคิดเห็นถึงเรื่องนี้เอาไว้ได้อย่างน่าสนใจมากอีกด้วย ซึ่งก็ยังคงเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่สังคมไทยนั้นยังคงสงสัย และก็ได้มีการออกมาตั้งคำถามถึงเรื่องนี้กันอย่างยาวนานอีกด้วย ตลกร้ายชิบหาย รัฐบาลโปรโมทวันแม่ กระตุ้นความกตัญญูของลูกต่อแม่ แต่เสือกไม่มีสวัสดิการจากรัฐ ดูแลแม่ อีลูกต้องกตัญญูดูแลแม่เอง และการออกมาตั้งคำถามของอาจารย์ประวินชัชวาลพงษ์พันธ์ในครั้งนี้ ซึ่งเรื่องนี้ก็คือเรื่องจริงที่สุด อีกทั้งเรื่องนี้ก็ยังได้ใจประชาชนชาวไทยหลายฝ่ายไปเต็มๆ และสิ่งที่น่าสนใจมากไปกว่านั้นก็คือ เขาก็ยังได้ออกมากล่าวถึงการสร้างลัทธิ hyper royalist หรือโฆษณาชวนเชื่อ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของความพยายามสร้างลัทธิ hyper royalism คือการนำเอาราชประเพณีเก่าแก่กลับมาใช้ใหม่ บวกกับการประกาศวันหยุดต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับราชวงศ์ไทย วันหยุดแรกที่มีการประกาศก็คือ วันแม่ โดยใช้วันเกิดของสิริกิติ์เป็นวันแม่แทน คือวันที่ 12 สิงหาคม ประกาศใช้เป็นครั้งแรกในปีค.ศ.
1976 จากนั้นก็มีวันหยุดอื่นๆตามมาอีกมากมาย อีกทั้งเขาก็ยังได้ออกมากล่าวถึงเรื่องราวที่เป็นหน้าประวัติศาสตร์ทางการเมืองไทยในอดีต ซึ่งเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์เอาไว้ได้อย่างน่าสนใจอีกด้วย คนไทยรู้ในวังรู้ว่าการที่สิริกิติ์เดินทางไปร่วมงานศพน้องโบ แล้วหนีจุฬาภรณ์ไปด้วย นั่นคือการตัดสินใจที่ผิดมหันต์แม้เรารู้ว่าสถาบันกษัตริย์ข้องเกี่ยวกับการเมืองมาโดยตลอด และไม่เคยอยู่เหนือการเมือง แต่เหตุการณ์นี้มันคือตัวอย่างเชิงประจักษ์ที่ชี้ว่าสถาบันกษัตริย์ไม่เป็นกลาง และดิฉันมักใช้ตัวอย่างนี้ในการสอนนักศึกษาถึงการแทรกแซงทางการเมืองของราชวงศ์ไทย ในจุดนี้นี่เองที่ confirm ว่าสถาบันคือตัวสร้างความแตกแยก ก่อนหน้านี้โทษแต่ทักษิณว่าสร้างความแตกแยก ไอ้การตัดสินใจของสิริกิติ์มันมาจากความมั่นหน้ายโส และเชื่อมั่นในอำนาจตัวเอง คิดว่ากูจะไปงานศพ ใครจะทำไม แต่อาถึงตอนนั้นคนก็ตาสว่างแล้ว และพร้อมจะสู้กลับสำหรับดิฉัน การไปงานศพน้องโบของสิริกิติ์คือจุดหายนะของสถาบันกษัตริย์ที่ไม่สามารถแก้ไขให้กลับไปมีอำนาจเหมือนเดิมได้อีก และก็แน่นอนว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้ก็ยังเป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่ฝังใจ และค้างคาใจประชาชนชาวไทยหลายฝ่ายเป็นอย่างมาก เพราะเรื่องนี้แสดงให้เห็นได้อย่างชัดเจนว่า ระบบราชาธิปไตย และอำนาจการปกครองนั้น ถูกเชื่อมโยงจากเบื้องสูงมาโดยตลอด อีกทั้งก็ยังได้มีการออกมาตั้งคำถามเกี่ยวกับเรื่องนี้กันอย่างต่อเนื่อง ว่าราชวงศ์ไทยนั้นได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการออกมาทำรัฐประหารของรัฐบาลคสช.ใช่หรือไม่ และสำหรับการออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับสถานการณ์ทางการเมืองไทย โดยคุณธนพลเอี่ยวสกุล ซึ่งเขาก็เป็นอีกหนึ่งบุคคลที่เฝ้าคอยติดตามสถานการณ์ทางการเมืองมาโดยตลอด และเขาก็ได้ออกมาวิเคราะห์ถึงสถานการณ์ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในขณะนี้เอาไว้ได้อย่างน่าสนใจ โดยที่หลายฝ่ายต่างก็ยังคงรอลุ้นว่าเขานั้นจะหลุดพ้นออกจากอำนาจและตำแหน่งนายกรัฐมนตรีไปได้หรือไม่ ป่วยการที่จะให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความข้อกฎหมายของประยุทธ์จันทร์โอชาว่าสถานะนายกรัฐมนตรีจะสิ้นสุดลงเมื่อใด เพราะสิ่งที่ประยุทธ์อยู่มา 8 ปีนั้นไม่ใช่เรื่องข้อกฎหมายอะไรเลย เพราะถ้าถือกฎหมายอย่างเคร่งครัด ประยุทธ์ไม่ใช่นายกรัฐมนตรี แต่จะเป็นนักโทษประหาร ตั้งแต่การทำรัฐประหาร ผิดประมวลกฎหมายอาญามาตรา 113